ค่ะ สวัสดีค่ะป้าจันค่ะ
สวัสดีค่ะป้าจัน
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะก็ได้ยินว่าป้าจันเพิ่นฝันเนาะค่ะก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าจันเป็นคลิปแรกเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
จ้า
แล้วป้าจันฝันว่าจังได เล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านมาฟังหน่อยค่ะ
เออเมื่อคืนเนาะวันที่ยี่สิบห้านี่ล่ะ
ค่ะ
ป้าอะไรฝันฝันว่าจักไปไสล่ะกับมีคนแต่งกับข้าวมากินหลายหลายเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะนะแต่งมากินบัดนี้มีมีมียายปุ๋ยน้ำมียายปุ๋ยน้ำบัดนี้ก็ได้แต่งกับข้าวมากินแล้วแนมหายายปุ๋ยบ่เห็น
อืม ค่ะ
เอ้ายายดีไปไสล่ะก็เลยว่า เพิ่นไปขุดกะปูไปจกเอากะปูบัดไปจกเอากะปูข้อยก็ย่างไปไปไปเห็นสางสางเลิกเลิกหน่วย ส่องลงไปน้ำนี่ใสมีกะปูหลายหลายอยู่ในสางน่ะข้อยละเดไม้ลงไปข้อยละสิตักเอากะปูเขาว่ากะปูนี่เขาลองแล้วเพิ่นว่าก็ตักเอากะปูมาข้อยก็ ตักมันก็ตกตักมันก็ตกบัดนี้ก็ตักเอาตัวหนึ่งมา ก็เอามากินบาดนี้ เอากะปูมากินกะปูอยู่ในสางเลิกๆมันแนมลงไปมันสางเลิกใสน่ะ
เป็นกระปูดิบบ่บัดหรือ
ได้
เป็นกะปูโลง
กับ ดองแล้วก็เอาลงไปในสาง
แม่น
มันตายแม่นบ่
แม่น ตายกะปูตายดองแล้วมันตายบัดนี้ก็ตักเอามากินบัดนี้ ก็หายายดีก็กินกันหายายดีบ่เห็นเอ้าถามหาเราไปไสล่ะเราไปขุดกะปูว่าซั่นบัดเราก็ไปขุดกะปูมามาใส่มาขุนั่นกะปูเป็นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราไปขุดมาได้กะปูจักตัวมันสี่ตัวบ่
ค่ะ
ได้กะปูมาสี่ตัวเพิ่นก็เอามาให้ข่อยบัดนี้ อันข่อยกินอยู่แล้วม่วนดองข่อยตักเอาอยู่ในสางมากินแล้วแล้วไปขุดมาอีกได้มาอีกสี่ตัว กะปูน่ะ
ค่ะ
อืม ก็ได้เอามา เอามาแต่ผมไม่เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ผมมาเทลงกะละมัง มาบัดก็เอิ้นเรามากินข้าวเอิ้นยายตุ้ยนะในนี่มากินข้าว กินข้าวแล้วก็เมื่อก็ได้บาแนวนี้เนาะ แล้วก็มา เราก็บ่ทันได้กินดอกก็ตื่นก่อนฟันบ่ยาว
ค่ะ
ฟันซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าอัน ย่าผู้ชื่อว่าย่าปุ๋ยนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
นี่ ยายดีนี่ยาซุมื้อนี้
ค่ะย่าซุมื้อ
เป็นเป็นดองกันเนาะ
เป็นดองกัน
โอ้ดองเนาะ
อ๋อ เป็นดอง
ดองเป็น
ฝันเห็นดอง
กัน
ดอง ดองกัน
เพิ่น เพิ่น
มา
อายุเพิ่นราวๆเท่าใดคุณป้ารู้บ่
ห่วย เราบ่แม่นหกสิบกว่าแล้วบ่หกสิบห้าแล้วบ่
อืมหกสิบห้า ปีเนาะค่ะเนาะ
อืม
กะปูใน ในส้างนั่นเป็นกะปูตายแล้ว
กระปูอัน แนมลงไปจักตายหรือเป็นแต่ว่าป้าตักขึ้นมามันเป็นกระปูดอง
อื
ตายนั่นล่ะดองแล้วเขาก็มา
ม
เขา
กินมันก็แซ่บเด้
โอ
ปูแม่แซ่บกินแล้วเขาก็แซ่บเขาก็วีกินวีกินอุ้ยกระปูดองคือดองแซ่บแท้เขาก็ว่า
้
ในความฝันนั่นคือจังเขาดองกับปูไว้ในสางจังซี่บ่
อืม
เออนั่นแหละ ดองกระปูไว้ในสางบาดนี้ยายดีนั่นแล้วก็ไปขุดกระปูดองข่อยนั่นแล้วก็ไปขุดกระปูมามันเป็นกระปูดิบบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วพันเอามาให้ข่อยใส่กูใส่กระตามา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สี่ตัวบัดนี้
ค่ะ
นั่นแหละ
บัดไปขุดงวดสุดท้ายจังเอากระปูเป็นมา
แม่นตอนข่อยซ่องลงไปสางมันเป็นกระปูดองที่ข่อยตักขึ้นมานั่น
ค่ะตักขึ้นมาเป็นกระปูดอง
แม่น
แนมลงไปว่าว่าแม่นบ่ทันดอง
แม่นบัดตักขึ้นมาแล้วดองแล้วโอ้ยมันกินเบิ่งมันละแซ่บเขาว่าจั่งซี้
มันตักขึ้นมาเบิ่ง ค่ะ
สางมันเลิกเลิกน้ำใสใสแนมลงไปสางนะ
จนแนมเห็นเลยโตปูเลย
แม่นแนมเห็นกระปูใสน้ำใสข้อยก็คิดว่าโอ้ยหมู่ก็หนีเบิดแล้วเหลือแต่กูอยู่ผู้เดียวบัดเที่ยกูตักเอานี่หัวซักลงนี่ไผสิเห็นน้อก็ได้ว่า
อื มยังคิดอยู่ในความฝันนั่นอ๋อ
อืม ยังคิดในความฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บานพอดียายดีแล้วก็มาดองข่อยนั่นแล้วก็มาแล้วก็ขุดกระปูมาจะมาแตะไสมาแตะขุดกระปู แล้วก็กระปูมาให้ข่อยสี่ตัวกระปูน่ะ
ค่ะ
เป็นกระปูเป็น
แม่นเป็นกระปูเป็น
มีเทิงกะปูตายแล้วก็กะปูเป็น
แม่น
แสดงว่าต้องมีศูนย์นำบ่ป้าจัน มีเทิงตายมีเทิงเป็น
ที่ข่อยมักอันข่อยก็มักแปดศูนย์แหละ
อ
แปืดศูนย์
ม
อืมข่อยมักแปดศูนย์ถ้าแม่นข่อยข่อยฝัน ถ้าข่อยฝันน่ะข่อยสิแปลเอาเองข่อย
ค่ะ
ค่ะ
ปูกับแปดกับปูตายกับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สร้างกับสี่
อืมแปดศูนย์
อืม
ค่ะ
สี่
แม่น
อุ๊ยเลขงามแรงเนาะป้าจันเนาะ
ได้สามตัวเลยเนาะ
อืมข่อยบ่แม่นเขาให้ดอกนี่ข่อยแปลเอาเอง
อื
อืม
ม แต่ว่าป้าจันนี่เพิ่นก็เป็น
ความแปล
เป็น
เที่ยวเที่ยวเที่ยวก่อนนั่นเข้ามาอันนี้ข่อยอันร้านน่ะบักแอมน่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อันข่อยก็แปลอยู่แต่มันบ่ถูกแต่ว่าอันเขาเอาซองมาแจกสิบ้านใหม่ข่อยเบิ่งการ์ดเขา
ค่ะ
ค่ะ
ข่อยก็ได้ซื้อหมู่สิบสี่
อืมถูกเลย
คือ ค่ะ
อื
ซื้อเลขสิบสี่ซื้อหมู่หมู่เขาซื้อบ้านเลขที่ก็ซื้อแต่บ่ออกบ้านเลขที่มาออกหมู่หมู่
ม
ค่ะ
ค่ะ
สิบสี่
โอ้
ค่ะ
ย ค่ะ
อันนี้ข่อยฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดวันที่ยี่สิบห้าข่อยก็คิดว่าปูกับแปดตายกับศูนย์
สร้าง
สร้างก็สี่
สามกับสี่
ค่ะสร้างกะสีเนาะค่ะ
อืมแปลเอาเองนี่จักจักอันนี้ว่านี่
แต่ ค่ะ
แปลเอาเอง
จักสิแม่นบ่แม่นก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะป้าจันเนาะก็เอาไปเป็นแนวทาง
จ้าแต่ว่าอืม ถ้าเด็กบ่ล็อกมันก็ออกถ้าฝันแนวถ้าล็อกมันบ่ออก
ค่ะ อื
ค่ะ
ม ค่ะ เป็นแนวทางเนาะแปดศูนย์สี่
จ้า
สามตัวเน้นๆเลยตัดเอาก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสี่สี่แปดนี่ล่ะเนาะป้าจันเนาะ
จ้าจ้านี่ละ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นแนวทางของป้าจันเนาะค่ะท่านผู้ชมฝันแม่นเด้อค่ะก็ตัวเลขงวดก่อนนั้นว่าหลานเอาซองมาให้เขาอยู่หมู่สิบสี่บ่ป้าจัน
แม่นกระเทิงเจ้าของกับฝันนำฝันว่าเห็นเด็กน้อย
ฝันเกี่ยว
โอ
ก็ตีไปนำโอ้มันต้รงกันกับร้านเอาซองมาให้หมู่
ค่ะ
ค่ะ
สิบสี่หวยเด็กน้อยก็หนึ่งเด็กน้อยก็หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงก็สี่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้แปลเอานำแล้วก็มันตรงกับที่ร้านเอาซองมาแจก
ค่ะก็เลยมักไปเลยบัดนี้
อืม
แม่น
ค่ะ
ก็บ่ได้ถือหลายดอกซื้อเลขตัวละ
เทื่อละใบบ่ค่ะ
เออ
อื
แหละ
มได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งเนาะป้าจันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้าจันเนาะค่ะเนาะที่ให้แนวทางแล้วก็ตัวเลขทาง เอฟ ซี ของเฮาเนาะป้าจันเนาะขอบคุณค่ะป้าจันขอบคุณค่
จ้ะ จ้าขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จ้ามา
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของป้าจันเนาะค่ะเนาะฝันว่าได้ไปตักเอากระปูดองอยู่ในสางค่ะตีเป็นตัวเลขได้แปดศูนย์สี่ค่ะท่านผู้ชมสามตัวเน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะป้าจันนี่ฝันว่าไปตักเอากระปูค่ะเป็นกระปูดองว่าซั่นจักไปอยู่ในสางได้จั่งใดค่ะท่านผู้ชมตักขึ้นมาจากสางแล้วก็กินค่ะบาดนี้ก็ไปเห็นดองค่ะ เห็นดองของเพิ่นเนาะค่ะเนาะดองของเพิ่นขุดกะปูมาให้สี่โตวว่าซั่นได้กะปูสี่โตวเอามาให้ป้าจันเนาะค่ะเนาะก็เลยตีเป็นตัวเลขให้ในงวดนี้แปดศูนย์สี่ค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของป้าจันเด้อค่ะประจำงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่ติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่หม้องใดแอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะ ถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของป้าจันเนาะค่ะเนาะแปดศูนย์สี่ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ